สะใภ้ที่แม่เลือก คมเอ้ย เอาข้าวสาร10กระสอบมาเติมให้แม่ที นางแก้ว หรือว่าเถ้าแก่เนี้ย หญิงชราวัย60กว่าปีเศษ ได้ตะโกนเรียกคม ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียว ที่กำลังกุลีกุจอ เปิดร้านขายของชำในตลาดแห่งหนึ่ง ครับแม่ได้ครับ เสียงตอบรับดังมาอย่างชัดเจน ซึ่งเสียงนั้นมาจากด้านหลังของร้าน และไม่นานกระสอบข้าวสารจำนวน10กระสอบ ก็ได้ถูกนำมาวาง เรียงกันไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนที่คมบุตรชายนั้น ได้แยกและเดินเข้าประตูหลังบ้าน ซึ่งเป็นประตูที่เชื่อมต่อกับประตูอีกฝั่งของร้านขายของชำขนาดใหญ่ และมีคนงานหญิงกับชาย รวมกันถึง 2-3 คนมาช่วยงานในร้านแทน โดยมีนางแก้วหรือว่าเถ้าแก่เนี้ยเจ้าของร้านมานั่งประจำที่โต๊ะ ซึ่งเป็นโต๊ะเก็บเงินของร้าน และในขณะนี้เอง ผู้คนกำลังจอแจ เรียงรายเข้ามาซื้อสินค้าในร้านกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งร้านขายของชำแห่งนี้ มีทั้งแม่ค้าที่มาซื้อสินค้าไปขายปลีก และแม่ค้าที่มาซื้อสินค้าเพื่อไปขายส่งต่ออีกทอดหนึ่ง นางปลูกเร็วเข้า ให้คนไปเอาน้ำตาลมาเติมที เสียงของนางแก้วเจ้าของร้าน ที่สั่งการลูกน้องหญิง ให้รีบจัดการนำน้ำตาลมาเติม เพราะว่าน้ำตาลนั้นเป็นสินค้าขายดีของร้าน จ่าเถ้าแก่เนี้ยเสียงตอบรับของคนงานหญิง ที่ตะโกนมาพร้อมกับถุงน้ำตาลในมือ ไม่นานคมลูกชายของเจ้าของร้านก็ได้เดินลงมา และเป็นจังหวะที่งามตา ลูกสาวแม่ค้าขายขนมไทย ได้หาบขนมไทยมาขายเข้าพอดี และงามตาเองก็กำลังจะหาบขนมและรีบเดินผ่านไป เพราะเธอรู้ดีว่า นางแก้วหรือว่าเจ้าแก่เนี้ยเจ้าของร้านนั้นไม่ชอบหน้าเธอ เพราะฐานะที่ยากจนของเธอเอง ถึงแม้ว่าคมลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนของเถ้าแก่เนี้ยนั้น จะรักและชอบพอกับเธอ งามตาเองก็รักและชอบพอกับคมอยู่ไม่น้อย แต่เธอก็ต้องหักห้ามใจตัวเอง เดี๋ยวก่อนสิ คมเมื่อเห็นงามตาที่กำลังจะเดินผ่านไป จึงได้รีบตะโกนเพื่อให้หญิงสาวนั้นหยุด แต่ทว่ายิ่งงามตาได้ยินเสียงของคมเข้า มันยิ่งทำให้เธอรีบเดินจำอ้าวเพื่อที่จะผ่านไปให้ไวที่สุด และเร่งฝีเท้าของเธอ ชายหนุ่มนั้นจึงได้วิ่งไปดักหน้า เพื่อ ฉุดเธอเอาไว้ จะรีบไปไหนล่ะ เสียงของคมดังขึ้น เมื่อฝ่ายหญิงยังไม่ทันได้พูดอะไร แหมแม่คุณมาอ่อยลูกชายฉันถึงหน้าร้านเชียวนะหล่อน งามตาเองที่ยังไม่ทันได้พูดอะไร เพราะว่านางแก้วหรือว่าเถ้าแก่เนี้ย ที่ไม่ชอบงามตาเอาเสียเลย ได้เดินมาพร้อมกับเสียงที่พูดจาพาทีไม่น่าฟังใส่เธอ คุณคงรู้แล้วใช่ไหมคะ แล้วอย่าได้ มาเรียกฉันอีก อย่าให้ฉันต้องเป็นต้นเหตุ ให้คุณกับแม่ต้องทะเลาะกันอีกเลย หญิงสาวพูดพลาง หันหน้าไปทางนางแก้ว แม่ของคม ก่อนที่เธอนั้นจะรีบเดินจากไป พร้อมกับหาบขนมบนบ่าของเธอ คม แม่ห้ามลูกแล้วใช่ไหม ว่าห้ามพบกับนางคนนี้ นางคนจนมาเร่ขายขนม คนไม่มีสกุลรุนชาติแบบนี้ นี่แม่โฉมกำลังจะกลับมาจากเมืองนอกเมืองนา และจะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้ คนที่มีหน้ามีตาและมีการศึกษาที่ดี แล้วลูกจะมาสนใจอะไรกับแม่ค้าจนๆ ที่เร่หาบขนมขายไปวันๆ อ้าวไป ก็มีแต่จะลำบาก เชื่อแม่สิ แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน คำพูดของนางแก้วทำให้ลูกชายที่รักแม่มาก จึงได้เงียบลง และเดินหลังกลับไป และไปทรุดตัวลงที่เก้าอี้ไม้เก่าๆ อีกฝั่งของร้าน เพราะถึงแม้ว่าคมนั้น จะคิดถึงงามตาแทบใจจะขาด แต่ก็ไม่กล้าขัดใจแม่ของตัวเอง ส่วนงามตาเอง ถึงแม้ว่าเธอนั้นก็รักคมมากเช่นเดียวกัน แต่เธอก็ต้องข่มใจและหักห้ามใจตัวเองให้ได้ เพื่อไม่ให้ไปรักกับคมเช่นเดียวกัน เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเก่าๆ ที่พอจะหลบแดดและหลบฝนได้บ้างเท่านั้น กลับมาแล้วเหรองามเอ้ย วันนี้ขายขนมหมดไหม เสียงของยายหวน หญิงชราวัย 96 ปี ที่นั่งรอหลานสาวอยู่ที่หน้าบ้าน กลับมาแล้วค่ะยาย วันนี้งามขายขนมหมดเกลี้ยงตั้งแต่บ่ายเลยจ้ะ แล้วนี่ยาย กินข้าวหรือยังจ๊ะ หญิงสาวรีบเดินเข้าไปหายาย พร้อมกับพยุงหญิงชรานั้นให้เข้าไปในบ้านพร้อมกัน เพราะเห็นว่า แดดแรง งามตา ที่พยายาม จะเก็บอาการของตัวเองจนเวลาผ่านพ้นไป ทั้งสองยายหลานจึงได้กินข้าวเย็นและเตรียมเข้านอน งามตาหญิงสาวพยายามข่มตาให้หลับลง แต่เธอเองก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองให้คิดถึงใบหน้า ของคมคนที่ตนรักได้ เพราะเธอนั้นก็รักคมเข้าจนหมดหัวใจ นอนไม่หลับแล้วหลาน เสียงของยายได้ถามขึ้น เมื่อเห็นว่าหลานสาวนั้น นอนหันไปหันมา ราวกับว่ามีเรื่องกลัดกลุ้มใจอย่างหนัก จ้ายาย เธอตอบเสียงเบา ก่อนที่ยาย หญิงชราผู้เป็นยาย พูดออกไปด้วยความรักและเป็นห่วงหลานสาว หญิงชราพูดออกไปว่า หลานเอ้ย หากว่าเป็นคู่กันแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วกันนะ หมั่นทำความดีเอาไว้ และขยันหมั่นเพียร อย่ากังวลไป เลี้ยงตนเองให้ได้ และทุกอย่างย่อมมีเวลาของมันนะหลาน คำพูดของยายทำให้หญิงสาวมีสติมากขึ้น และหลับตาลงได้ในที่สุด จนรุ่งเช้าหญิงสาวก็ได้มาขายขนมตามปกติ แต่ทว่าคมแฟนหนุ่มที่ทนความคิดถึงงามตาไม่ไหว เขาได้มาดักรอเธอเพื่อที่จะพบเธอและสารภาพรักกับงามตา แต่งามตากลับปฏิเสธหน้าตาเฉย เพราะเธอไม่ต้องการให้คมนั้น ต้องทะเลาะกับนางแก้วแม่ของเขา ฉันมีแฟนแล้ว และได้โปรดอย่ามาตามฉันอีกเลย งามตาตอบอย่างหน้าตาเฉยชา เพราะว่าเธอเองก็เก็บอาการเอาไว้ข้างใน ทำให้คมนั้นผิดหวังและเสียใจมาก คมจึงยอมแต่งงานกับโฉม หญิงสาวที่นางแก้วแม่นั้นเลือกมาเป็นสะใภ้ งานแต่งของคมกับโฉม ได้จัดขึ้น ลูกชายของเฒ่าแก่เนี้ยกับโฉมฉาย ลูกสาวของเจ้าของโรงไม้ดีกรีนักเรียนนอก ได้โด่งดังไปทั่วตลาดทำให้งามตานั้นเสียใจมาก แต่เธอก็ต้องทำใจ และยอมรับและยินดีไปกับคมด้วย เพราะถ้าคนที่เธอรักมีความสุข เธอก็จะมีความสุขไปด้วย ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้มีความสุข และไม่ได้มีส่วนร่วมในความสุขนั้นก็ตาม งานแต่งงานของคมกับโฉมสะใภ้ที่แม่เลือกได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สมฐานะและสมกับเป็นลูกชายคนเดียวของเฒ่าแก่เนี้ย เจ้าของร้านขายของชำที่ใหญ่โตในตลาดปากคลองแห่งนี้ หลังจากที่แต่งงาน ผ่านพ้นไป โฉมสะใภ้ที่นางแก้วเลือกก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านด้วย แต่ทว่าโฉมนั้นไม่ช่วยทำอะไรเลย แม้กระทั่งงานบ้านงานเรือน เธอตื่นสายแทบทุกวัน วันๆก็เอาแต่กินกับนอน ไม่ช่วยสามีทำงาน และยังใช้เงินมือเติบ ใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย เพราะถือว่าตัวเองเรียนจบมาจากเมืองนอก ใช้เงินซื้อเสื้อผ้าและเครื่องสำอางแพงๆ จนนานวันเข้าแม่แก้ว แม่ผัวเริ่มเอือมระอา และรู้สึกว่าตนเองนั้นเลือกสะใภ้ผิด และทำให้คมลูกชายไม่มีความสุขอีกด้วย จึงเกิดความเครียด และอาการคิดหนักทำให้นางแก้วแม่ย่านั้น เกิดล้มป่วยลง และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันยิ่งทำให้นางแก้วกับคมลูกชายนั้น เห็นอาการและพฤติกรรมของโฉมอย่างชัดเจน และตั้งแต่แต่งงานกันมา โฉมกับคมก็ได้แยกกันอยู่ ตลอดมา เพราะว่าคมเองก็ไม่เคยรักโฉมเลย แต่ที่ยอมแต่งงานกับโฉมก็เพราะทำเพื่อแม่ ส่วนงามตานั้นถึงแม้ว่าเธอจะลำบากและยากจน แต่เธอก็ยังมีความมุมานะและขยันตั้งใจทำงาน เธอทำทุกอย่างหนักเอาเบาสู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง โฉมนั้น รำคาญนางแก้วที่นอนป่วยและเป็นภาระของตน โฉมจึงได้ให้คนงานเอานางแก้วแม่ผัวนั้น ไปปล่อยทิ้งไว้ที่วัดเพื่อตัดภาระ เอาอีแก่นี่ไปที เธอสั่งคนงานอย่างหน้าตาเฉย ไร้ซึ่งความเมตตาปราณีและความกตัญญูกตเวที ส่วนนางแก้วที่ป่วยติดเตียงและทำอะไรไม่ได้ แม้แต่จะขยับเขยื้อนร่างกาย จะเรียกลูกชาย ลูกชายก็ไม่อยู่ เพราะต้องไปส่งของให้กับลูกค้า นางแก้วทำได้เพียงมองหน้าสะใภ้ที่ตนนั้นเลือกผิดมา นางแก้วถูกคนงานนำมาทิ้งไว้ที่กองขยะท้ายวัด และยังมีฝูงแมลงวันที่ต่างพากันบินมาตอม เนื่องจากเธอนั้นได้เยี่ยวรดเสื้อผ้าที่สวมใส่เอาไว้ เท่าแก่นี้หมดสภาพ ไม่เหลือแม้กระทั่งคนที่เคยมีสง่าราศี เธอนอนแน่นิ่ง น้ำตาไหลรินออกมา ทันใดนั้นเอง งามตาที่เดินมาเห็นเข้าพอดี เท่าแก่นี้ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ เธอเรียกเสียงตกใจกับสภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ก่อนที่จะรีบเข้ามาพยุงตัว และพานางแก้วไปส่งโรงพยาบาล โชคดีที่คนแถวนั้นมาช่วยเหลือเธออีกแรง คมเมื่อรู้ว่าแม่ของตนมาอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็รีบมาในทันที งามตาเองได้ดูแลปฏิบัตินางแก้วเป็นอย่างดี จนอาการของนางแก้วนั้นค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้นางแก้วรู้ซึ้งและรักงามตาในความดีและความมีน้ำใจของเธอ ส่วนโฉม ลูกสะใภ้ที่นางแก้วเลือกผิดมา เมื่อรู้ว่านางแก้วกับคมไม่มีเงินให้ใช้แล้ว เธอก็ได้เก็บเอาข้าวของมีค่าและหนีตามชู้ไป แต่คมเองก็ไม่ติดตามให้เธอกลับมา จึงทำให้งามตาเข้ามาอยู่ที่บ้านในฐานะสะใภ้และงามตาเองก็ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ได้ดี และทำให้นางแก้วมีอาการดีขึ้นตามลำดับ จากการดูแลปฏิบัติและเอาใจใส่ คมกับงามตาจึงได้ครองคู่กันอย่างมีความสุข และไม่นานต่อมาทั้งสองก็ได้มีลูกด้วยกันสมใจ และได้ช่วยกันดูแลกิจการร้านค้าของชำจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ และยังได้ช่วยดูแลนางแก้วแม่ย่า และยายของงามตา ที่ตอนนี้นั้นท่านก็ได้แก่ชราลงมากแล้ว ด้วยความรักและความสามัคคีจึงทำให้บ้านนี้มีแต่ความสุขและรอยยิ้มเสียงหัวเราะแห่งความสุขตลอดมา จนชั่วอายุขัยของพวกเขาทั้งหมดในบ้าน